ในเรื่องของการขี่แบบ long long run แบบเนี้ยพอหลาย ๆ รอบเข้าอาการมันเยอะฮะ ผมไม่เข้าใจบิญาเลสตรงเนี้ยที่หนีไปขี่ Tech Three คืออีเนียบาสเตียนินี่ไปขี่ Tech Three มันไม่ใช่เรื่องเรื่องแปลกเพราะว่าเขาไม่มีที่นั่งไงถูกไหม
มากเกินไป เราร้องเพลงซองคอร์ดเพื่อให้เราจดจำประคำ